หมกหน่อไม้ไฟ กระทะนะคะ นี่ค่ะ
Clear River
สวัสดีค่ะ เคียได้หน่อไม้ไฟมานะคะ เคียจะหมกหม้อหน่อไม้ไฟค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ หน่อไม้ไฟค่ะ ต้มนะคะ ทุบแล้วก็ต้มกับน้ำยะนางค่ะ หมูสามชั้นนะคะ ข้าวเบือค่ะ น้ำปลาร้าพัชไรเคียเอง ผงนัวหรือผงชูรส น้ำย่านางค่ะ ชะอมนะคะ ขาดไม่ได้ ใบแมงลักหรือผักอีตู่นะคะ โขลกข้าวเบือค่ะ โขลกเลยค่ะ โขลกนะคะ กระชายสี่หัว หอมหนึ่งหัว พริกแดงห้าเม็ดค่ะ เกลือครึ่งช้อนกาแฟ ตะไคร้หนึ่งต้นนะคะ โขลกพอหยาบๆพอค่ะ ตั้งกระทะเลยนะคะ ส่วนผสม ผสมให้เรียบร้อยก่อน หมูสามชั้นค่ะ หนึ่งขีดใส่ลงไปเลย แกงนะคะ หนึ่งขีดค่ะ ใส่ลงไป มีกระผงนัวหรือผงชูรส ครึ่งช้อนกาแฟไม้ค่ะ ประมาณสองขีด หน่อไม้ไฟนะคะ ต้มกับน้ำย่านางแล้วเรียบร้อย ทุบก่อนค่ะ ทุบให้เขาแตกแตกอย่างเงี้ย เวลาไปหมกอ่ะจะอร่อย ข้าวเบือค่ะ ข้าวเบือประมาณเอ่อห้าช้อนแกง น้ำปลาร้าพัชไรเคียเอง ห้าช้อนแกงค่ะ ใส่ลงไป ขาดไม่ได้นะคะ น้ำย่านางค่ะ น้ำย่านางประมาณ ครึ่งลิตร เพราะว่าต้องใส่น้ำเยอะๆ เอ่อ เดี๋ยวแป้ง แป้งเขาไอ้นี่ แป้งเขาละลายแล้ว จะไหม้ ไหม้แล้วติดกระทะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันทุกทุกอย่างเข้ากันเลยนะคะ ชะอมค่ะ สองสามยอด ขาดไม่ได้คือใบแมงลักนะคะ ใบแมงลัก ใส่ลงไปเลย ประมาณสิบยอด ยี่สิบยอดค่ะ แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันเลย ก็เอามาตั้ง ตั้งไฟเลยนะคะ ตั้งเตาแก๊สนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็คอยคน คอยคนนะคะ ไม่งั้น เดี๋ยวข้าวอ่ะ ข้าวเบือ เขาจะเหนียวข้นแล้วติดกระทะ หืม หอมอ่ะ แต่ว่ายังกินไม่ได้ยังไม่สุก นี่ค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ ทำรวดเร็วทันใจด้วย พอหมูสุกแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ มาทานด้วยกันเลยค่ะเพื่อนๆ นึ่งข้าวเหนียวรอได้เลยค่ะ คุณครู คุณครูสุนทร ชิมเลยนะคะ หอมกระชาย หอมแมงลัก อือหือ หน่อไม้ไฟค่ะ กรอบมาก อร่อย อร่อย เพื่อนๆลองไปทำกินกันดูนะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย